มื้อนี้แม่ใหญ่ก็ไปโรงเรียนคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่า โอ้ย ใกล้จะฮอดวันชาติของเกาหลีแล้วพี่น้อง เขาก็สิประดับประดาธงชาติไว้เลาะอันหัวเสาพุ่นนะพี่น้องไอ้สิพาเบิ่งหันบ่พุ่น เลาะนำเสานำหยังเขาก็ประดับประดาธงชาติไป ก็ปั่นออก ฮอดแยกนี่แม่ใหญ่ก็สิเลี้ยวงวดว่าหันแม่ใหญ่ลืมเลี้ยวแม่ใหญ่เลยไปพูนหลงทางพี่น้อง รถก็บ่หลายดอก แม่นแท้อยู่เทิงอัน ฟุตบาทนี่ก็บ่อันนั้นพี่น้องหม่องเลนจักรยานนี่ บ่ค่อยมีรถดอก โอ้ยเมื่อยอยู่เด้ ไปแม่ก็สิขี่ตรงไปพูน ไปจนสุดแล้วก็แม่นฮอดโรงเรียนแม่ใหญ่เลย ลงมอไคแน่พี่น้องลงมอ เห็นละพี่น้องอ้ายวิวสวยงามวิวสวยงาม ขี่ก็ต้องแนมซ้ายแนมขวาด้วยพี่น้องหาเทื่อรถมา โอ้ยลงมอไคแน่แต่ว่าขากลับไปแล้วพี่น้องเอ้ยมันสิขึ้นมอบัดนี้เอ้ยขาลากแท้แน่นอน โอ้ยเบรกอยู่บ่นอบัดนี้เฮ้อ โอ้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 หมวกหมวกหมวกไม่ใหญ่ลมแห้งไรหมวกไม่ใหญ่หมวกไม่ใหญ่ ว้ายว้าย อันสิข้ามทางข้ามหยังก็ต้องเบิ่งรถเด้อพี่น้อง หันจะช่อยหน่อยๆบ่มีไฟจราจรก็บ่เป็นหยังขี่ผ่านไปได้เลย เดี๋ยว เอ้ยอย่าให้ได้มีฉากทิ่มแขวนะพี่น้องเอ้ย
Why?
พาเบิ่ง วิวเกาหลีไปเรื่อยๆนะพี่น้อง มื้อนี้ก็3 โมงเช้า9 นาฬิกาแล้วก็สิสวยเติบแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยแดดแฮงแฮงมึงบักหลานมาถ่ารถน่ะเด็กน้อยนักเรียน ไปสวยได้อเดี๋ยวมื้อนี้หมอเพิ่น น่ะไปแล้วไปแล้วพี่น้อง จอดท่าไฟแดงก่อน เพราะว่าไฟแดงก็สิโดนเติบเพราะว่ามันสี่แยกเนาะ เมืองนี่ก็เป็นเมืองน้อยๆพี่น้องมันก็ เป็นเมืองใหม่เนาะบ่ทันได้มีคนหลายปานใดดอก โอ้บักน้อยๆมันก็เล่นรถอยู่หั่นแหละจักรยาน โอ้ยแดดร้อนพี่น้องเห็นบ่ น้อยๆมันก็ขี่ไปแล้ว แดดร้อนแดดร้อนพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งเมืองเบิ่งเมืองพุ่นให้เบิ่งเมือง อันนี้เขามีหม่องดีๆดีได้พี่น้องนี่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  มันเป็นหม่องให้จอดท่าซุมอันใดอันนั้นไหมจอดท่าไฟแดงไว้พี่น้องมันร้อนนะ เออเขาก็สิมีฮ่มให้พร้อมเด้หม่องหันฮอดยามก็จั่งไป แม่ใหญ่ถ่ารถถ่านี่อยู่พี่น้อง ถ่าไฟแดงบ่ทันได้นั่นอยู่นะ นี่แหละก็เป็นเมือง บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเป็นเมืองน้อยๆแต่ฮักแต่ฮัก แต่ว่ามันเป็นเมืองใหม่พี่น้องเป็นเมืองใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มาแทนนั่นอำเภอเก่าอำเภอเก่าที่มันเป็นอำเภอจังหวัดไหมพี่น้องแต่ว่าอันมันใหญ่หลายเขาก็เลยแยกตัวออกไปเป็นเมืองใหม่หั่นนะเป็นจังหวัดใหม่เลยเด้โอ้ย บัดนี้จังหวัดนี่เป็นจังหวัดชุงช่องน้ำโดนะ จังหวัดอำเภอใหญ่ๆอำเภอจังหวัดมันผัดแยกไปเป็นตัวจังหวัดแล้วเป็นเขตพิเศษนะเขาก็เลยตั้งเมืองนี่แหละเป็นเมืองใหม่กำลังพัฒนาวางผังเมืองดีดีพี่น้องงามงามผังเมืองเพิ่นเฮ็ดดีขนาดเลย ไปพี่น้องมันใหญ่สวยแล้วมันใหญ่เรียนสวย <laughs> ไปไปไปพ้อกันไหมพ้อกันไหมพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย